โอเคนะครับผมก็ต้องสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ก็อยู่กันในเกม Five Nights at Freddy's นะฮะ part ที่ 3 นะฮะ ในคืนที่ 5 กันนะครับผม คืนนี้ก็เป็นคืนสุดท้ายแล้วแต่ผมจะเล่นเป็นรอบสุดท้ายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะว่าคืนที่ 5 เห็นเขาว่ากันว่าจะโคตรยากก็โคตรสนุกนะ ตรงไหนวะครับ นะฮะเดี๋ยวขอสักครู่นะฮะ ก็กันต่อนะโอเคไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะนะ continue now อะไปคืนที่ 5 เวลาเที่ยงคืนนะคืนที่ 5 นะครับผมก็ ตอนนี้ผมขนหัวลุกไปหมดแล้วขนตูดลุกกันเลยทีเดียวเชียวนะจังหวะนี้ นะฮะ ดูซิว่ามันจะมาลักเหนียวไก่ของเราอีกหรือเปล่า <laughs> ตอนนี้นะจังหวะนี้คือผมเบาเสียงไงฮะ และทุกอย่างครบปกตินะครับผมอ่ะเฮ้ยแบตลดเร็วจัง สวัสดีครับ รับโทรศัพท์สิครับ จังหวะนี้พี่หมาหายไปแล้วอ้าวเฮ้ย สัตว์ปิดเสียงเลยครับจังหวะนี้ พี่หมาหาย พี่หมาหายไปแล้ว พี่หมา ใครเห็นพี่หมาบ้างอะ โอ้พี่หมาอยู่ห้องคนเก็บของนะครับผม นี่เอาเลยบอ มาถึงก็เอาเลยบอ อ้าวพี่ไก่หาย ไก่หายไม่ใช่เรื่องดีโอ้ my god อีกแล้วครับ ตอนนี้อ้าว โอ้ my god รีบจังซ้ายมีไหมไม่มีโอ้ยเมื่อกี้ไก่ฮาเลมเชคอยู่โอ้ เอาไปแล้วครับจังหวะนี้ ไก่ไปแล้วไอ้ไก่ โอ้ยอีบ้าเอ้ย มึงจะรีบไปไหน ฮะ รีบมาลักเหนียวไก่บอ กูบอกว่าที่นี่ไม่มีเหนียวไก่ไปซื้อที่อื่น ผมไม่ได้เฝ้าเหนียวไก่แล้ว โอ้ย อีบ้าเอ้ยไก่ อีเหนียวไก่ ตีหนึ่งครับท่านผู้ชมมาจังหวะนี้ จังหวะนี้ตีหนึ่งอะอ้าวฮาเลมเชคอีกแล้วครับ
Do the Harlem Shake.
มึงไป Harlem Shake ไกลๆได้ไหม ฮะโยกหัวอยู่ได้พาเธอกลายเป็นชาวล็อกโอ้ my god กูว่าแล้ว part นี้มันมาเร็วมากฮะมันเกิดขึ้นเร็วมากครับผมนะเอาเฮียจอดับ จอดับครับ อย่าผวนนะจอดับนะอย่าผวนนะ อีบ้าเอ้ยโอ้มึงก็ Harlem Shake ใกล้อัดหน้าประตูอยู่ได้
Do the Harlem Shake.
โอ้อีหมาด้วยอ้าวอีหมาหายดีครับนั่นไงกูว่าแล้วกูว่าแล้วไม่ได้แดกกูหรอกไอ้เหี้ยไอ้หัวแจ๊บเฮ้ยซ้ายโล่งซ้ายโล่งขวาอยู่โอเคโอ้ยเหี้ยโอเคขวาเคลียร์ทางขวาเคลียร์โอ้โห อ้าวเฮ้ยหาย โอ้ยเหี้ย โอ้ยเหี้ยโอ้ยเหี้ยอีหมาอีหมาอยู่นู่นไปปล่อยไปอีหมาอีหมาปล่อยไปส่วนอีหมียังอยู่ไหมอีหมียังอยู่อ้าวไม่อยู่แล้วจังหวะนี้อีหมีไม่อยู่แล้ว เหี้ยไก่ไปไหนแล้วครับจังหวะนี้ไก่หายอ่ะไม่ต้องถามให้ผมรีบเฮ้ยแบตเหลือ 68% อีบ้า อีบ้าเอ้ยไก่ไปไกลๆฮะจังหวะนี้ไก่โกฟาฟาฮะจังหวะนี้ ไก่โกฟาฟาฮะ ผมไม่อยากจะโอ้ ตอนนี้คือผมไม่อยากจะเปิดกล้องรัวๆเลย เพราะว่าเดี๋ยวแบตหมดนะฮะ โอ้ย ใครไปหายแต่ห้องครัววะ โอ้ยผมเสียว ผมเสียวครับ ไม่ค่อยจะปลอดภัยเท่าไหร่เลย นะฮะจังหวะนี้ คือผมไม่กล้าจะเปิดกล้องทิ้งไว้นานอ่ะเอาง่ายๆคือผมต้องค่อยๆแบบเร่งรีบเร่งรีบรีบเร่งติดแบบเครื่องสูบเครื่อง8สูบ เฮ้ยแบตเหลือ59เหลือ 59% ตีสองแล้วโว้ยตีสองแล้ว ตีสองแล้วตีสองแล้ว ตีสองแล้ว ตีสองแล้วอีบ้าเอ้ยอีหมา อ้าวอีหมาหายโอ้ bye bye สัตว์นะ อีหมาเอ้ยแล้วเหนียวไก่ของเราไปไหนฮะจังหวะนี้โอ้โหเหนียวไก่ฝั่งอยู่ฝั่งด้วยเหนียวไก่อยู่ทางขวามือ เหลือ 53% ครับจังหวะนี้แบตเรา เหนียวไก่ขวามือ ซ้ายมือเคลียร์ เหนียวไก่ขวามือนะจังหวะนี้ เราจะตั้งชื่อไอ้หมาว่าไงเฮีย part ที่5แล้ว ชื่อหมาเห่า เฮีย ไก่หายเหนียวไก่ของเราหายฮะอีหมาเห่าอยู่ไหน อีหมาเห่าหมาเห่าหมาเห่า โอ้อยู่ห้องหน้าห้องน้ำนะรู้สึกว่าไก่เขาต้องการจะไปแบบเข้าห้องน้ำ ชิบหายแล้วครับผมปิดดักใช่ไหม นั่นไงกูว่าแล้วไม่ได้แดกกูหรอก ไม่ได้แดกกูหรอกครับ ไม่ได้แดกกูหรอกครับผม ไปยัง โอเค ไม่ได้แดกกูหรอกครับเมื่อกี้มันตัวอะไร เมื่อกี้โอ้ my god อีหมี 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 กูเกลียดหมี โอ้ยตาขาวด้วยมึงเป็นฮีโร่บายบ่ โอ้ยสัตว์ อีหมีเอ้ยกูเกลียดหมี กูเกลียดหมี ไอพี่เบ อีฮีโร่บาย สัตว์เอ้ยมึงไปไกลๆอีสัตว์ มึงอย่ามาดักหน้ากล้องอีเห็นหมี อีเห็นหมี อีเห็นหมีเอ้ย อีเห็นหมีกูบอกว่าอีเห็นหมีไงอีเห็นหมี อีเห็นหมี อีเห็นหมี อีเห็นหมีไปไกลได้ยังอีเห็นหมีจ้องหน้าอือได้ ฮะ อีเห็นหมีเอ้ย อีสัส อีเหี้ย ไอ้สัส ไอ้กูตกใจ อ๋อ ผมตกใจจะไปกด ESC เลย อีบ้าเอ้ยตัวเหี้ย ไอ้สัส โอ้ยเอาใหม่อีกอะ โอเค นะกูท่องนะโมสามจบเลยนะโมนะโมนะโมอีหมีมึงอย่ามายุ่งกับกู โอ้ย โอ้ยนะฮะก็ ต้องเริ่มกันต่อขอซ่อน FPS ก่อนโอเค นะโอเคโอเค ปวดหัวเลย ปวดหัวเลย นะ ถ้าคืนนี้ไม่ผ่านนี่ ถือว่าไงดีวะเนี่ย โอ้ยรอดมาได้4คืนโดนหลอกคืนที่5โอเคนะเราต้องคอยสังเกตไอ้เจ้าตัวที่มันวิ่งมาหาเราให้ดีนะผม โอเค ผมจะแค่ครั้งละประมาณ15นาทีถึง20นาทีพอนะเพราะว่าไม่อยากแคสนานเพราะช่วงนี้ไม่มีเวลาว่าง ไม่ค่อยมีเวลาว่างอีหมาหายโอเค โอ้ย นะฮะปวดหัวเลย ปิดเสียงโทรศัพท์นะปัดโดนนะไม่งั้นปวดหัวเลย ไม่งั้นปวดหัวแน่นะเย็ดแมง <laughs> โอ้ มึงหาย3ตัวเลย มึงหาย3ตัวเลย หาย3ตัวครับจังหวะนี้ เอ้ากดไม่ติดโอ้ยเชี่ยเอ้ยเชี่ยเอ้ย โอเค อยู่ห้องอาหารกับ ห้อง supply กันปลอดภัยปลอดภัยจังหวะนี้อยู่ในช่วงปลอดภัยนะผมอยู่ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงปลอดภัยนะโอเคแบบ ประจำเดือนยังไม่มาทุยไม่ใช่ โอ้ โอ้ชิบหายเป็ดหาย เป็ดหาย โอเคเป็ดอยู่ฝั่งขวา อีหมา หมาอยู่ห้องอาหาร แป๊บผมจะเรียกเหนียวไก่หรือผมจะเรียกเป็ดเนี่ยเอ้ยหมาเรียกหมาเห่าหรือว่าหมาผมเรียกหมากันเพราะว่ามันไม่น่าจะใช้แบบคือมึงใช้เวลาไหมเรียกชื่อแบบยาวๆเนี่ยอีเหนียวไก่เอ้ย โอ้ยอีตัวเนี่ยแม่ง sorry out of order นะไม่มีออเดอร์มึงมาหลอกกูทำไมเหนียวไก่ก็ไม่อยู่ที่กู มีปัญหาอะไรบอกมึงก็จะมา Harlem Shake อัดหน้ากล้องอยู่ได้เตอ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  โกโลโรเตโรลิตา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 ยู Harlem Shake ไอเชี่ยหายหายมันจะมานี่ใช่ไหม เป็ดหายครับ เป็ดหายครับ ซาดเหนียวไก่หาย เฮ้ยเฮ้ยกระตุก โอ้ยเมาส์ ตอนนี้คือเอาง่ายๆคือบ้านผมไม่หนาวนะเอ้ยไม่ร้อนนะแต่ผมเหงื่อออกแล้วจังหวะนี้เหงื่อออกฮะจังหวะนี้เหงื่อผมออกฮะไหลไปล่องตูดแล้วเอ้ยไม่ใช่โอ้อยู่นู่นกันโอเคปลอดภัยปลอดภัยปลอดภัยหรือเปล่ายังไม่พ้นขีดอันตรายนะฮะจังหวะนี้ ทางซ้ายอีเหี้ย อ้าว สัตว์ อีหมานั่นไงฮะ
Do the Harlem Shake.
Harlem Shake อัดหน้ากล้องอีกแล้วจังหวะนี้อีเป็ดก็ด้วยครับทั้งสองทั้งซ้ายและขวาอยู่ที่ว่ามันจะมาเมื่อไหร่นะฮะโอเค Harlem Shake ทั้งสองฝั่งเลยฮะ เฮ้ย อ้าว กูปิดดักเลยครับผมไม่ต้องพูดอะไรมากครับ อย่างนี้มันมาแน่นอนครับ ไม่ต้องสาธยาอีหมีไอ้มึงจะมาทำไม กูเกลียดหมีกูเกลียดหมีกูเกลียดหมีกูเกลียดเห็นหมีเข้าใจไหมอ้าวเฮ้ยอ้าวหมีแกเป็นเป็ด หมีมึงใช้วิชาแยกร่างเหรอเนี่ยโอ้โหมึงใช้วิชากายร่างของนารูโตะใช่ไหมโอ้ยเหี้ยไอ้นี่ก็หาเช็คอัดหน้ากล้องกูได้สัตว์เอ้ยแล้วทำไมรู้สึกว่าไฟมันจะเสียเฮ้ยอย่าเสียนะไฟเฮ้ยไฟอย่าเสีย อีบ้าเอ้ย Harlem Shake สองฝั่งเลยบอ เอางี้บอ สงสารแบตเตอรี่ยนกูหน่อย นะฮะคำหยาบมีมากมายสำหรับเกม Horror นะถ้าคืนนี้ผมไม่ผ่านนะผมเลิกนะโอเคผมเลิกเล่นจนไม่เล่นต่อเลยนะโอเคนะตามที่ผมพูดนะผมอีเหี้ย อีเหี้ยอีเหี้ย อีเหี้ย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 แดกสายไฟได้ได้โอเค โอ้ย ไอ้แซด อีหมีบ้าโอ้ยกด มันหลอกกูอีกแล้ว กูเจ็บมากเข้าใจไหมกูตกใจกูทุบคีย์บอร์ดกับเมาส์เล่นเลยเนี่ยโอ้ยเหี้ย นะก็ถ้าในคลิปจะไม่ได้เสียงผมทุบคีย์บอร์ดกับเมาส์นะเพราะว่าผมเผลอไปโดนปุ่ม ESC ก่อนนะ มันอยู่ใกล้ไง คือปืนผมมันจะ standby ประมาณ WASD ไงแล้วพอทุบเท่านั้นแหละปุ๊บ โอ้ยนะฮะก็ ไม่เล่นแล้วเกมนี้ไม่เล่นละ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 ยากชิบหายคืนที่5นะก็ คืน1 2 3 4นี่โคตรชิลนะผมบอกไว้เลยคืนที่5นี่ผมไม่ไหวแล้วนะโอเคไอเหนียวไก่กับอีหมาเห่าหมาเห่า อีหมีผมเกลียดหมีสุดแล้วแม่งเห็นหมีนะจังหวะนี้เราเห็นหมีเลยฮะถึงกับเห็นหมีเลยนะแล้วก็ไอตัวหาอะไรไม่รู้นะที่มันวิ่งมาก็แบ้สัตว์เอ้ยนะคิดอัดหน้ากูตกใจเมาส์กูเป็นไรโบคีย์บอร์ดเลยเจ็บมือชิบหายนะจังหวะนี้โอเค ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะที่รับชมมาจนถึง part นี้นะผมก็จะกล่าวทิ้งท้ายไว้นะว่า part นี้ผมจะไม่เล่นต่อเลยนะคือจบแล้วคืออันนี้จบเลยเดี๋ยวผมไปเล่นต่อภาค2ถ้ามีตังค์ซื้อนะถ้าเก็บตังค์ซื้อได้เดี๋ยวผมซื้อภาค2มา cast ต่อแล้วก็จะได้เสียงผมกรี๊ดนะก็1 2 3 4ไม่ค่อยเสียงผมกรี๊ดนะแต่ภาคเนี้ยคือผมกรี๊ดไม่เป็นไงมันก็ นะฮะก็ว่ากันไปนะก็โอเคขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะที่ติดตามมานะแล้วเจอกันใหม่ part หน้าในเกมอะไรไม่รู้นะผมกะจะลองไปกลับไปเล่น Minecraft ต่อนะ โอเคแต่ไม่แน่อาจจะเล่นเกมอื่นก็ได้นะ โอเคอย่าลืมกด Like and Subscribe นะแล้วก็แบ่งปันให้คนอื่นเขาดูด้วยนะเดี๋ยวไปจะพุ่ง <laughs> นะก็เจอกันใหม่คลิปหน้า Goodbye เจ้าว้าวบายแจ้ยำยำยำนะก็บุยบุย กูละเกียดเห็นหมีเหลือเกิน นะฮะ
Then do the Harlem Shake.
Con los terroristas.
Got the moves like Jagger. I've got the moves like Jagger.